แม่งงงชิบหายอะเล่นตรงเนี้ย ลูกชื่อตาดีครับ ส่วนใหญ่เป็นชื่อผู้ชายคนไหนจะคลอดเดือนนี้บ้างอะผู้หญิงที่ดูอยู่มีปะ อ่ะ ขอที่เด็ดหน่อยต่อเอาฮีลานครับเอาฮีลาน มันต่อสองลูกหรือสามลูกอะกดไปเลยสองลูกอะ มันยิงเกินอยู่แล้วครับ เชื่อผมเชื่อผมอ่ะ มันจบประมาณสามศูนย์สี่ศูนย์นะ มากสุดก็สามศูนย์ไม่ก็สี่ศูนย์แค่นั้นเอง
แต่ถ้าตั้งชื่อลูกว่าตานี่ให้ทีเด็ดบอลทุกคืนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยก็ให้คนดูเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสเต็ปแตกด้วยนะที่ผมให้ไปอ่ะ เห็นปะ สูงเลเวอร์ แอตตันวิลล่าอาร์แจกอันเนี้ยตาย แล้วก็สูง อะไรวะเอาไอเอซีมิลาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ เบนฟิก้ายังไง แม่นปะ ถ้ามึงเต็งอ่ะ มึงก็ได้ไหมสามคู่อ่ะเสียคู่เดียวสี่ สี่เสียหนึ่งอ่ะ
พี่ต้องถอย ถอย เดี๋ยวปีหน้าตรงนั้นนะพี่ฮบ ปืนล้มอีก เมื่อไหร่ซ้ายปะ
แล้วลูกชื่อตาจะให้สเต็ปแตกแสนถูกไหมพี่
มาให้แตกได้ครับ พวกกูโลไปอะไรมาเกี่ยวเด่นมอพวกกูโลไปอะไรมาตาย
มีลูกชื่อตาจะด่าพ่อตีแม่ไหมครับเห็นคนแถวบ้านมีลูกชื่อตาด่าพ่อตีแม่ตลอดเลย
ไม่มีหรอกครับมึงถามหาพ่อมึงนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ย ถามแม่งทุกวันไอ้เหี้ยกูจะดู ดูแม่งก็ดูไม่หยุดเลย ยิงดิ ยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อน เพื่อนโดนซ้ำไอ้ฮบโดน โอ้โดนบุกว่ะ ไอ้โฮปต้องแข็งไว้ เฮ้ยเราโดนเหรอ เฮ้ยไม่ใช่นะเราเล่นดีๆ เออสวย ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ไปทีละโซนค่อยๆเคลียร์ ขวาเขาตายเยอะ ซ้ายเราไม่ตายสวยมากโซน ตันแข็งไว้ เออหลัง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 สวย สวยไอ้สายฟ้ามา ยิง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไหว สวยตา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 ย ไฟฟ้าไฟฟ้า สายเราได้ปะ ตื่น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  ปืนตัวเนี้ยฟรีปืนไอตัวที่ยิงอยู่เนี่ยฟรีแทนที่จะดันเข้ามาช่วยเพื่อนให้เพื่อนเล่นง่าย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรให้เขารีกันหมดเลยเหรอ SMD ไม่เอาแบบนี้ดิ เฮ้ยอย่าห่วงเล่น ไปเอาเพื่อน ไปเอาเพื่อนใครอ่ะเอาตายเห็นไหมล่ะ ทำไมไม่เลือกที่จะชุบเพื่อนวะ มันจะแพ้เอานะ โอ้ไอ้เหี้ยตอนแรกขวางกลืนแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนเราเมื่อกี้ไม่ควรเล่นเลยเว้ย แทนที่จะออกขวา ไม่ควรเล่นอ่ะควรรีเหมือนไอ้สายฟ้าเห็นปะมันควรรีเพื่อนมันเล่นได้แต่มันไม่เล่นเว้ย ต้องมีคนมารีว่ะไอ้เหี้ย โอ้ข่วย เป็นผมอะเป็นผมผม ผมจะเลือกมันมันผมไม่เก่งหรอกแต่ผมดูมันมันดูมันดูดูเอาไง โหถ้าไม่ได้สักลูกนี่เจ็บโคตรเยอะเลยนะกูบอกเลยนะถ้าไม่ได้สักลูกเนี่ยโคตรเจ็บแบบ เจ็บเหี้ยๆแบบเจ็บมหันต์เลยอะ เจ็บแบบเหี้ยๆเจ็บแบบสัสๆเจ็บแบบมหันต์เลยอะ ต้องรีกลับมาให้ได้ตรงเนี้ย ต้องมีตัวพยาบาลนะตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย ผ่านผ่านโอ้ กูว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไปเล่นลูกในเมืองดีกว่าตรงนี้แม่งงงถ้าเป็นลูกในเมืองเราได้เว้ยเหมือนเราเก่งที่แคบอ่ะเอ้ยเหมือนเราเก่งที่กว้างอ่ะเราไม่ไหวที่แคบอ่ะเอาพูดความเป็นจริงกันถูกไหมล่ะถ้าเป็นในเมืองหรืออะไรอ่ะเราได้ตลอดเลยนะเว้ยมันเป็นที่โล่งอ่ะ ว่าน้องมันไหวเว้ย มาอย่างเงี้ยเหมือนแบบโยกมาผิดโซนเนี่ย ค่อยคุยกับน้องมันใหม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาใหม่ กูว่าย้ายไอ้ไอ้ไอ้ตีหนึ่งอ่ะกูว่าควรควรไปเล่นในเมืองดีกว่าอยู่นี้ไม่งงไอ้เหี้ยแบบ
ไอ้เหี้ยตรงข้างหลังอะกูเอาไปเกือบหมดแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งอะไรให้ดู
ไอเซต assassin มึงไปไหนกันหมดวะ
ขวามือขวามือมึงตายกันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ง่ายอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมส่งอะไรให้ดูในกลุ่ม
เฮ้ยแค่กูล้วงปืนล้วงอะไรไปโคตรเยอะเลย
อืม ขวามือเหมือนเหมือนเอ้ยเมื่อกี้ขวามือเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ขวามืออะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ฟ้ามันรีฟรีใช่ป่ะ
พี่ต๊อด
ใช่พี่เขาตายเยอะเขา
ผม ผมผมพาที่หนึ่งกลับในเมืองนะพี่
แทงแทงกูไปก็ได้
เออเออ
เล่นเล่นในเมืองดีกว่า
ใช่ใช่ใช่พี่ควรพี่พี่ก็ยังคิดอยู่ครับว่าเล่นในเมืองดีกว่า
ใช่ใช่ผมเอาเอาที่หนึ่ง
อย่างนี้มามาเสียฟรีครับมาเสียฟรี
ถูก แม่งทะลุมาจากพุ่มไล่ฆ่า
คนไหวพริบไม่มีอ่ะโดนในพุ่มก็โดนเห็นไหมไอ้หมึกมันก็ยังคิดเหมือนผมเลย คนดูมัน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 พูดยากอ่ะ คนที่เล่นเกมเท่านั้นอ่ะที่มันจะรู้อ่ะ คนเล่นเท่านั้นมันมันมันจะรู้อ่ะว่าควรทำยังไงอ่ะ